ความจริงเริ่มต้นโครงการพุทธศาสตร์ไทยภูฏานนะครับการเชื่อมโยงระหว่างศาสนาของทั้งสองประเทศ ความจริงจิตใจวัฒนธรรมความเป็นอยู่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับแทบจะเรียกว่าไม่ค่อยได้แตกต่างกันก็เลยเป็นที่มาบางส่วนของการร่วมกันทำสิ่งเหล่านี้นะครับก็คือการที่จะมีองค์มหาสิทธาปัทมสัมภวะคุรุรินโปเชเนี่ยนะครับก็จะนำรายได้ไปสร้างวิหารที่ที่ภูฏานแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะให้กับกองทุนของสภากาชาดไทยเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุต่างๆนะครับส่วนเรื่องราวต่างๆขององค์พระนี่นะครับอาจารย์กรุณาอธิบายเรื่องการทำพิธีสำคัญก็คือพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็ได้นำมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของทางภูฏานมาบรรจุไว้ก่อนที่จะทำพิธีอย่างไรบ้างอาจารย์ครับ
ครับ โอเคครับคือเนื่องจากว่าเราได้มวลสารมาทั้งหมดเลยนะครับเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่มาจากทางประเทศภูฏานนะครับซึ่งมาจากสำนักพระราชวังโดยคุณวินิตเป็นผู้นำมานะครับเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของของวัดที่อายุประมาณพันกว่าปีเกือบทั้งนั้นเลยนะครับวัดศักดิ์สิทธิ์ซึ่ง บางวัดเนี่ยอยู่ถึงองค์คุรุริมโปเชอยู่ อยู่ในสมัยนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับส่วนมวลสารต่างๆเนี่ยนะครับถ้าองค์ใหญ่เนี่ยนะครับเราจะบรรจุอยู่ข้างบน ในลูกแก้วอยู่ข้างบนนะครับถ้าเป็นองค์ขนาดสี่นิ้วนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับส่วนองค์เล็กเราจะบรรจุอยู่ใต้ฐานนะครับมวลสารทุกองค์จะเอามามิกซ์รวมกันก่อนนะครับแล้วเพื่อที่จะเอามาใส่ในบรรจุในองค์ท่านส่วนความหมายต่างๆเนี่ยนะครับองค์ท่านเนี่ยเรียกว่าองค์ประธานพรนะครับวัชระที่ท่านถือเนี่ยหมายถึงวัชรยานเป็นความหมายของปัญญาหมายถึง ความแข็งแกร่งการขจัดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายไม่ให้เกิดขึ้นกับผู้ที่นำไปบูชาส่วนตรงกลางนะครับมันจะเป็นสองอันอันหนึ่งก็เรียกว่ากันติกกันติกเป็นมีดของนางทากินีมีดสำหรับตัดกิเลสตัดความชั่วร้ายเหมือนกันแต่ถ้าเป็นลักษณะที่เป็นอ่างอย่างนี้เราจะเป็นลักษณะของอ่างน้ำพุทธมนต์ที่สำหรับมอบให้กับผู้ที่นำไปบูชาในการที่ขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีขจัดปัดเป่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับส่วนวัตตวังคะวัตตวังคะคือตัวคาถาเป็นการอยู่ระหว่างทางสามแพร่งระหว่างจิตวิญญาณที่อดีตปัจจุบันและอนาคตเป็นตัวที่สำหรับป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้เข้ามาในในเขตบริเวณ เมื่อใดก็ตามถ้าเราเห็นฐานที่เป็นดอกบัวเราจะหมายถึงว่าอยู่ในปัทมโคตรมหายานจะแบ่งเป็นโคตระหรือโคตรเนี่ยทั้งหมดห้าโคตรปัทมโคตรเป็นสายของพระอมิตตพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าประจำทิศตะวันตกนะครับส่วนห้าโคตรหรือห้าสายเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ไว้ตรงกลางก็คือพระไวโรจนะอยู่ตรงกลางพระอักโสภยะอยู่ประจำทิศตะวันออก พระรัตนสัมภวะอยู่ทางทิศใต้พระอมิตตพระพุทธเจ้าอยู่ทางทิศตะวันตก แล้วก็มีพระอโมคสิทธิ์อยู่ประจำทิศเหนือที่เราได้เห็นธงห้าสีเนี่ยเป็นธงของเบญจพุทธะ และในเบญจพุทธะก็จะเป็น มนตรยานนะครับเป็นเป็นมนต์นะเป็นคาถาที่ ทางทิเบตก็ดีภูฏานก็ดีเขาจะแขวนไว้อยู่ตรงทางผ่านเพื่อให้คนที่ผ่านไปมาเนี่ยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงมังกรเก้าองค์เราเรียกเป็นองค์เพราะเป็นสัตว์เทพปีนี้เป็นมีมังกรด้วยนะครับมาจากประเทศภูฏานเราก็เลยใช้มังกรเป็นตัวสื่อลายกนกไทยนี่ คงต้องต้องให้ทาง
ให้อาจารย์ชัดชัย
ศิลปินนะฮะ
ชัดชัยอธิบายนิดหนึ่ง
ฮะ
ผมมองแค่ว่าลวดลายวัฒนธรรมที่มันสื่อสารในกนกตัวนี้แหละคือความเป็นไทย เมื่อคุณจะทำอะไรก็ตามแล้วมีสิ่งนี้มันคือการแสดงตัวตนแสดงวัฒนธรรมของเรา ก็เลยใช้มันเป็นเมนกลางแกนกลางในการ ขับเคลื่อนบางสิ่งบางอย่างที่ประสานรวมกันนะครับในความรู้สึกตอนที่ออกแบบงานก็คือว่าถ้าหากว่าเอางานชิ้นนี้ไปวางไว้บ้านสองบ้านสองหลังก็คือไทยกับภูฏานเนี่ยมันจะไม่รู้สึกปลีกแยกจะรู้สึกว่ามีความแตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมาแต่ ไม่รู้สึกขัดแย้งไม่ว่าจะวางไว้บ้านหลังไหน เนี่ยครับความรู้สึกตอนที่ออกแบบ
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับสวยงามมาก
ครับ
แต่สำคัญที่สุดก็คือว่านอกจากการออกแบบที่คำนึงถึงรายละเอียดต่างๆแล้วเนี่ยจากแรงบันดาลใจที่ผมได้นำเรื่องราวของที่ภูฏานมาถ่ายทอดผ่านทางอาจารย์และก็ศิลปินเนี่ยการออกแบบก็เลยได้ถูกถ่ายทอดมาเป็นในลักษณะนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพิธีพุทธาภิเษกที่เมืองไทยที่
อ่าใช่ ใช่ครับ
วัด
ว่า
พระเชตุพน
ครับวันที่เก้ากันยานะครับตอนเช้าเนี่ยช่วงเช้านี้องค์สมเด็จพระสังฆราชจะเป็นผู้ที่ จุดเทียนชัยนะครับในการเริ่มพิธี สวดมหานาค เป็นคัมภีร์โบราณนะครับเพราะฉะนั้นพิธีเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับผมแล้ว
นะครับแต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมี จุดเทียนชัยก็จะมีสวดพระธรรมจักรก่อนล่วงหน้านะครับตอนตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งนะครับ
ครับ ในช่วงบ่ายก็จะมี
เช้าสมเด็จพระเทพพระรัตน์ได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในทรงสุรายนะครับแล้วก็ทรงเจิม
จะมีควีนมัม
ด้วย ครับ
จากภูฏานก็จะเสด็จมาร่วมในพิธีสำคัญนี้ด้วย สิบเอ็ด ท่านที่ที่ ได้เป็นสั่งจองนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งร้อยแปดท่านนะครับที่จะเข้าสู่พิธีแล้วก็ได้รับพระราชทานจากพระหัตถ์เลยนะครับ จากนั้นแล้วก็องค์เล็กนะครับก็ใครที่จองก็สามารถที่จะแจ้งล่วงหน้าตามพื้นที่ที่มีอยู่ครับแต่ว่าในพิธีสำคัญก็พยายามที่จะเปิดโอกาสให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยไปร่วมด้วยและอาจารย์ยังได้เรียนว่า สิบเอ็ด ท่านกับอีกหนึ่งร้อยแปดท่านเนี่ยก็จะได้มีนำชื่อไปที่วิหารที่ประเทศภูฏานด้วยนะครับ